แตกแซวๆบันเทิงศิลป์ปิดฤดูกาลลงเมื่อคืนนี่พี่น้อง 600,000 แตกแล้วนะฮะยอดมาลัยน้ำใจอีหลาเมื่อคืนนี่ 143,800 คะแนนพี่น้องพระเอกมากความสามารถท็อปธนาชัยสิลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เพจสัญชัยทอกบอกเลยว่า 90% ทางลงมีแฟนหมอลำสังเกตแม่ติ๋มกุสุมาลบนามสกุลสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกเมื่อกี้นาทีที่ผ่านมาแม่ติ๋มเคลื่อนไหวแล้วเล่าสิอยู่หรือสิไปมาวิเคราะห์ซอยกัน พระเอกรูปหล่อเสียงดีฟอร์ดกิตตชัย 100% ทางไปอยู่กับระเบียบวาทศิลป์
แม่ฮัก FC น้องอิงนะคะพี่น้องนะคะทักมาแล้วทุกคนมันเป็นแบบว่าแม่อยากช่วยค่าอิฐบล็อกเพราะเงินเขาสำหรับพี่น้องมันสั่นแหมมันสั่นไปหมดมันดีใจแบบอุ้ยน้ำตาสิไหลแบบ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยองค์หญิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องกดติดตามให้เนาะเมื่อคืนก็เป็นทางการละฮะแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ปิดฤดูกาลไปแล้วพี่น้องยอดสุทธิมาไล่นำใจจากพ่อพ่อแม่ FC ทั่วโลกทั่วประเทศมอบให้อีหลาเมื่อคืนนี่ 600,000 ละพี่น้องยอดมาไล่เฉพาะของอีหลาก็ 143,800 คะแนนพี่น้องกะรางวัลข้างเคียงอีกผู้นั้นผู้นี้แน่ก็ทุกผู้ทุกคนนะฮะได้ตามๆกันทางพ่อกันชัยก็ได้แจ้งมาว่าป้ายน่ะมีคนประมูลไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อแตกสวดๆบันเทิงศิลป์นั่นกับค่ายอ้อเนาะป้ายใหญ่ๆข้างหลังนี่ล่ะพี่น้องมีคนซื้อไปแล้วแน่นอนบ่ขังเลยนี่ผู้ใดได้ไปนี่ห้วยขังเลยเหรอครับแล้วพ่อกันชัยก็ยังได้แจ้งอีก EP หน้านะฮะมีแน่นอนว่าซั่นสิเป็นมื้อใดเฮาจังค่อยติดตามนะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อคณะใหม่เนาะพี่น้องกับบ้านเลขที่ว่าซั่นสิเปลี่ยนใหม่ว่าซั่นเฮาจังค่อยติดตามเบิ่งพี่น้อง EP ต่อไปเนาะเมื่อคืนมาไล่น้ำใจอีหลาก็มาทุกคนทุกแห่งนะฮะแม้กระทั่งทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครนี่แหละพี่น้องเป็นพี่น้องของพ่อเอกเนาะนสกลพัฒน์อันนี้เพิ่นกะโอนมาทางพ่อกันชัยเนาะให้อีหลา 10,000 คะแนนพี่น้องเป็นจังไดทุเรียนของเรานี่ขายดับขายดีพี่น้องส่งน้ำกับว่าท่านทั้งขายปีกขายส่งนะฮะไร่นิมิตนครเด้อพี่น้องเด้ออยู่ศรีสะเกษนั่นแหละพี่น้องติดต่อได้นะฮะติดต่อไปทางพ่อเอกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อรสหวานกรอบพุ่นละพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ปีนี้ผลผลิตได้หลายกว่าซุปีนะฮะเพราะว่าฝนมันตกตั้งหัวปีเด้ปีนี้มันชุ่มชื้นเนาะพี่น้องเนาะบาง 2-3 มื้อขึ้นหลังพี่น้องจำได้บ่อีหลาไปไล่ทุเรียนแม่พี่น้องอยู่ขวนทุเรียนน่ะแม่พี่น้อง36อะแม่ 3.6 นะแม่ออกเลขเล่าเมื่อวานนี่พี่น้องแต่เสียดายหลายบ่ได้ซื้อจ้อยแล้วก็แตกสวดๆบันเทิงศิลป์น่ะแม่พี่น้องบ้านเลขที่366แม่พี่น้องออก36ข้างหน้าแต่เสียดายข้างนอกแย่ไม่เฮาต่อมานี่ก็สิพาพี่น้องมาฟังข่าวลือเนาะทางด้านสัญชัยทอกนี่แหละพี่น้องเราได้ออกมาโพสต์แล้วพี่น้องเราว่าจังไดสิอ่านสู่ฟังพี่น้องหลังจากมีข่าวลือก่อนหน้าว่าพระเอกเสียงสะกิดใจว่าซั่นเตรียมอำลาค่ายน้องใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ล่าสุดได้ไปตามข่าวอีกครั้งมีแหล่งข่าวเปิดเผยว่าข่าวนี้มีมูล 90% พี่น้องป๊า ด เราสิไปอีหลีแท้นี่เบิ่งทรงเนาะ แล้วก็ยังกล่าวต่อไปอีกได้ว่า ท็อปจะโบกมือลาค่ายทางสารคาม ส่วนจะไปตั้งวงใหม่หรือบริหารเองนั้น หลังปิดฤดูกาลนี้ชัดเจนแน่นอนนะฮะ ก็หลังปิดวงนี่ล่ะพี่น้อง วันที่ 31 นี่เนาะ สิฮอดนี่นั่นล่ะครับ จังสิชัดเจนเลยบัดนี้ แต่บางแหล่งข่าวก็คอนเฟิร์มว่าไปตั้งวงเองแน่นอน 1000% ว่าซั่น อาจจะไม่ใช่เป็นหมอลำหมู่นะฮะ อาจจะเฮ็ดเป็นแบบวาไรตี้หรือแบบใหม่พัชรี แอนอรดีไปจั่งซี้เด้พี่น้องเนาะ แม่นบ่ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะ แต่ว่าลาวไปเฮ็ดอิหยังก็ได้เบิดนะฮะ ความสามารถลาวนี่ โอ้ มีรอบด้านเนาะพี่น้อง ท็อปธนาชัยนี่เก่งนะฮะ ตลกก็ได้ เป็นผู้บริหารก็ได้ เป็นพระเอกก็ได้ ตัวโกงก็ได้ การแสดงของลาวเข้าถึงบทถึงบาทพี่น้อง ว้าย ลาวก็มาจากระเบียบวาทะศิลป์เนาะ โรงเรียนปริญญาหมอลำคักๆ เด้นั่น วาดท่าการแสดงวาทศิลป์อิหยังลาวได้เบิดเด้ ท็อปธนาชัยนี่เก่งรอบด้าน เป็นโฆษกก็ได้ ลาวเป็นผู้บริหารก็ได้นะครับ ต่อไปก็บ่แน่ ลาวอาจจะเป็นบอสท็อปก็ได้เด้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ คนเก่าไปคนใหม่มา ลาวก็บ่ได้ไปเซ็นสัญญาหยังเนาะ ลาวมาซอยซื่อ เพราะว่าฟังทางบอสโจเว้าตั้งแต่ลาวเข้ามาทีแรกพุ้นเด้พี่น้อง ว่ามาซอย ซอยอ้ายก่อนว่าซั่น ได้ยินบอสโจว่าเด้ ก็สิแม่นละบัดนี้พี่น้อง ลาวคือสิลงอยู่ดอกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง ปิดฤดูกาลเนาะ ส่วนมากศิลปินก็ถ่ายเทไปวงนั้นวงนี้ ผู้ลางคนก็เซาไปเลยก็มี ผู้ลางคนก็ไปเฮ็ดอาชีพอื่น ผู้ลางคนก็ไปตั้งคณะเจ้าของจั่งซี้เนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นอาจจะสลับศิลปินก็ได้พี่น้อง จากวงสองมาขึ้นวงหนึ่ง วงหนึ่งไปวงสองจั่งซี้ก็ได้ เป็นไปได้นะฮะ สัญชัยทอล์กลาวก็ได้ออกมาโพสต์อีกเด้พี่น้อง ลาวว่าเป็นปีแห่งแม่พญาย้ายวงว่าซั่นลาวว่า ล่าสุดพี่น้อง มีแฟนคลับหมอลำนี่ล่ะ เพิ่นสังเกตเนาะ สังเกตโปรไฟล์ของแม่ติ๋มกุสุมานี่ล่ะพี่น้อง ยายติ๋มนั่นล่ะ ว่าลาวถอดนามสกุลแล้วว่าซั่น ต่อท้ายบ่มีเด้พี่น้อง ลำเพลินโชว์จั่งซี้ก็บ่มี ลำเพลิน Official ก็บ่มี ไปเบิ่งอยู่หน้าเฟซลาวเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ติ๋มกุสุมาซื่อๆ นะฮะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าลาวสิลงบ่ หรือลาวสิบ่ลง หรือจั่งใด แม่นลาวสิเซาลำ แต่ทางสัญชัยทอล์กนี่ลาวได้โพสต์ลงเนาะ สิมาอ่านสู่พี่น้องฟัง ปีแห่งแม่พญาจริงๆ ปีนี้ ว่าซั่นลาวว่า ล่าสุดมีแฟนหมอลำสังเกตเห็นโปรไฟล์เฟซของแม่ติ๋มทางสารคามนี่ล่ะ แม่ติ๋มกุสุมานี่ล่ะ ได้ถอนชื่อสังกัดปัจจุบันออกว่าซั่น สาวน้อยลำเพลินโชว์แม่พี่น้อง ออกจากโปรไฟล์แล้ว จะมูฟกับวงใหญ่หรือนั่งรถเข้าเมืองขอนแก่น เข้าเมืองขอนแก่นก็ โอ้ย ห้วยหลายคณะแล้วพี่น้อง มีทำนองขอนแก่นเนาะ แม่ยายติ๋มก็ถนัดทำนองขอนแก่นเจ้าเด้ ลาวลำโศกม่วนม่วน <laughs> คือเสียดายลาวอยู่ดอกหว่า ลาวก็เป็นหมอลำมาแต่อายุน้อยๆ พุ้นเนาะ แม่ยายติ๋ม ตั้งแต่ออก ป.6 ลาวก็เป็นหมอลำมาเลย ลาวไปนำหมอลำตลอด จนมาเฒ่าซุมื้อนี้พี่น้อง ผิดแต่ว่าอยู่กับอีหล่าก็มีแนวพลัดพรากจากกันไปเนาะ ลาวเฮ็ดบุญมาส่ำนั้นก็เลยบ่ได้ไปนำอีหล่าอีก แต่เฮาก็เสียดายอยู่ดอก แฟนคลับแฟน FC ก็ได้ ช่วงบ่ายมื้อนี้แม่ติ๋มได้เคลื่อนไหวล่ะพี่น้อง ลาวว่าจั่งใด ความดังไม่คงที่ว่าซั่นแต่ความดีคงทนละว่าจั่งซี้แหมแล้วก็แฮชแท็กการเป็นหมอลำดวงมีขึ้นมีลงละว่าบ่ต่างจากน้ำยังมีขึ้นมีลงแฮชแท็กอย่าลืมศักดิ์ศรีตัวเองแฮชแท็กสู้จนคนยอมรับในตัวเราละว่าแล้วก็แฮชแท็กอีกเด้อย่าปิดกั้นและดูถูกฝีมือตัวเองสู้ๆนะหญิงแกร่งแห่งปีพะนะ <laughs> เราสิลงบ่พี่น้องเราคือโพสต์มาจังซี่เดายากเนาะอันนี้เฮาต้องรอหลังปิดฤดูกาลวันที่31สิฮอดนี่พี่น้องอีก 2-3 มื้อนี่เนาะหลังจากนั้นก็สิชัดเจนเบิดซุคนล่ะผู้ใดขึ้นผู้ใดลงแต่ว่าหลายฮอดดีออกมาเว้าแล้วหลายครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็ลงหลายคือกันแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีเป็นบางส่วนนะฮะหรือเพิ่นอาจจะสลับจาก2มาขึ้น1 1ไปลง2ซี่ก็ได้ก็เป็นไปได้เฮาจังค่อยติดตามเนาะพี่น้องแต่ไปแน่ๆนี่คือพระเอกผู้นี้พระเอกรูปหล่อหน้าตาดีนี่พี่น้องสัญชัยทอกเราก็ได้มาโพสต์อีกแล้วพี่น้องผู้ใดสิมาอันสู่ฟังมีข่าวลือหนาหูว่าพระเอกหน้าใสสะกิดใจแม่ยกว่าซั่นฟอร์ดกิตชัยพี่น้องเอ๋ยเตรียมอำลาเมืองตักกศิลามุ่งหน้าสู่เมืองดอกคูณเสียงแค้นพี่น้องขอนแก่นแต่จะไปถึงชุมแพไหมเดาว่าไม่ว่าซั่นละว่าแหล่งข่าวบอกว่ามีแนวโน้มจะไปอยู่อำเภอเมืองจริงๆจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว FC รอติดตามกันนะจ๊ะว่าซั่นแต่ว่าที่แน่ๆนั้นได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าสิไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์พี่น้องนะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะพระเอกพอดนี่จังได๋ก็ลงนะฮะจากสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะพี่น้องผู้อยู่ก็มีชัยผู้ไปก็มีโชคคือว่าล่ะเนาะพี่น้องปิดฤดูกาลก็ธรรมดาล่ะสัญญาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนะฮะจังค่อยติดตามเนาะบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางน้องเบียร์นี่เนาะเบียร์วิภานันท์นี่ล่ะพี่น้องพี่เบียร์น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเราดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเราไปบ้านอีหลาเราไปบ้านอีหลามื้อสองมื้อว่างั้นเนาะไปเปิดวงแตกสวดๆบันเทิงศิลป์พี่น้องแล้วก็ทั้งเปิดทั้งปิดพี่น้องอีหลาเบียร์นี่ดีใจหลายน้องอิงไปเอิ้นเนาะมื้อนั้นเนาะพี่เบียร์อาจารย์บาทไปเด้อไปบ้านลาเด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาจะมันเล่าโชคดีครับอาจารย์บาทกับน้องเบียร์โอ้ยได้เงินบักหลายหมื่นพี่น้องบาดนี้มีแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งซื้ออิฐให้พี่น้องร่วมกันแล้ว 1,500 ก้อนพี่น้องก้อนละ7 บาทเป็นเงินเท่าไหร่เอาแล้วก็ได้ทิปอีกเด้แล้วก็ได้เงินเทคานอีกว่าซั่นหลายอย่างพี่น้องแล้วดีใจหลายแล้วขอบบุญขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะที่ให้ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับในการเปิดวงปิดวงแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์นี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่กันใช่ว่าสิมี EP ต่อไปอยู่เด้อครับสิเปลี่ยนทะบ้านเลขที่ว่าซั่นแล้วว่าอันป้ายนั้นเขาเจ้าประมูลไปแล้วน้องเบียร์ก็ดีใจหลายนะฮะมื้อนี้กับอาจารย์บาทเล่าสิเว้าจังไดสิพาพี่น้องมาฟังเล่าเว้าแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับในคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณอย่างสูงพี่น้องเอ้ยเอาเดินทางไปไสค่อยไปค่อยมาพี่น้องฝนมันลิ่นเนาะช่วงนี้อันตรายนะฮะสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
2 วันนี้
เด็กค่ะหลายอย่างกับพี่น้อง
บอกเลยว่าได้ค่าเทคานแล้ว จริงๆ2 วันนี้นะครับ
แม่ฮัก FC น้องอิงนะคะพี่น้องนะคะทักมาแล้วทุกคนมันเป็นแบบว่าแม่อยากช่วยค่าอิฐบล็อก
เออ
แม่ถามว่าก้อนละเท่าไหร่
อิฐบล็อกก้อนละ7 บาทพี่น้องอยู่บ้าน
ก็เลยบอกว่าก้อนละ7 บาทที่แรกว่าเขาเสียวอิฐมวลเบาเป็นบอ
แม่
ถ้าอิฐมวลเบามันก็จะเหมือนแบบว่า
14 บาท
เพิ่มมูลค่าเกินไปเราอยากให้ FC ที่แบบเขาพ่อซอยใดเขาก็เลยอยากซอยคนไหนซอยสิเขาก็เลยบอกว่างั้นเราก็อิฐบล็อกนี่แหละง่ายดี
แม่
จะแม่ซอย500ก้อนนะลูกก็ขนาดนั้น500ก้อนถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับหนูอ่ะ
แม่
มันเป็นเงินเท่าบาทว่า
เออ
เป็นเงิน3,500ก็หลายอยู่เด้สำหรับเขาคนที่หาเงินได้3,500ถือว่าหลายอยู่เด้
แม่
หนูใกล้บัตรเดี๋ยวคาดว่าตกลงกันประมาณ40,000พุ่นเลยจะสิได้
แม่
เพราะกลัวเพราะเงินเขาเท่าไหร่พี่น้องมันสั่นแหม
เออ
มันสั่นไปหมดมันดีใจแบบอุ้ยน้ำตาสิไหลอ่ะมันมีหลวงพ่อเพิ่นอยากซอยค่ะเสานะคะ
อ่า
สาธุเด้อ
ขอบคุณหลวงพ่อด้วย
ก็ขอบคุณหลวงพ่อด้วยผมว่าเพิ่นอยู่วัดใดเนาะค่ะเพิ่นฝากมากับบอกว่าใส่มันใส่ซองมากนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากซอยเป็นเสาหนึ่งต้นนะทุกคน
สาธุบุญเด้อหลวงพ่อครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
แม่นัทเกาหลีนะทุกคนแกทักมาแล้วคนหนึ่งแม่ก็โอนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ที่แม่นะคะร่ำรวยเงินทองนะคะพี่น้องก็ร่ำรวยนาทีผ่านไป
เออ
ทักมาอีกปุ๊บ
เออ
ลูกแม่อยากช่วยค่าอิฐบล็อกแม่อยากช่วย500ก้อนคือจากเขาเจ้ารัดกันมากนี่ล่ะพี่น้องอีหลีเลยบอกว่าแม่มันก้อนละ7 บาทเนี่ยแม่บอกว่าแม่จะช่วย500ก้อนแม่ก็เลยขอเลขบัญชีไปนะแล้วแม่ก็แบบว่าโอนเร็วมากเลยนะเออแล้วเราก็ตกใจแล้วก็แบบอุ้ยเขาได้อีกแล้วเขาได้อีกแล้วสิแม่
เออ
ลูกคิดว่าเขาสิได้อะรวมกันเป็นพันก้อนเลยได้ไอ้สิแม่ที่แบบว่าหาเลยก่อนเขาดีใจแล้วพอมาอีกหาเลยก่อนเขาแบบเฮ้ยไอ้เฮ้ยสิได้บ้านเป็นหลังอีหลีดิไอ้สิแม่เขาคิดว่า3
เออ
ปีเขาจะสิได้บ้านเป็นหลังเลยเขาก็คิดว่าเขาสิได้เร็วขนาดนี้สิแม่ก้อยนะคนที่สองแม่ก้อยนะคะ ก็ขอบคุณแม่ก้อยกทมนะคะพี่น้องอันก็มี FC ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกเสาประมาณจับต้นนะ
สี่ต้น
เสาสี่ต้นแล้วก็อีกคนนึงประมาณ
โอ้สองต้น
เออคนละสองต้น
แม่คนละสองต้น
คนละสองต้น